อีกนะคะ
มีดเขาอยู่ใส่
มาเด้อมาเด้อ
ปาดใส่น้ำแข็งหน่อยจะได้มีแห้ง
โอ้ยมาที่นี่ก็ล้างเห็ดอีกแล้วนะคะ เห็ดจนสุกหมดลืม
แล้วมีเห็ดอะไรแล้ววู้เห็ดตาบเห็ดปวกเห็ดไข่ตัวนี้
ลืมจนว่ามันสุก สุกค่ารถ ลืมมาลงมาจากรถ
มากินล้างไป เป็นคนที่
เห็ดโคนเห็ดโคนก็มี
ก็เห็นเหมือนเห็ดโคน
เช้ามีกาแฟกินหรือเปล่า
ฮะ
ด้านนอก
มีอยู่มีจักอยู่ใส่ลูก
ซื้อมาให้แล้ว
เฮ้ยมันห้อยอยู่นั่นก็มีตั้งอยู่นั่นก็มีกาแฟ
อุ้ย มาแต่เอาขยะไปทิ้ง มาไปหาเบิ่งเป็นเท่าไหร่
กล้องผู้ใดก็ได้
ขยะที่ไหน ที่นี่เหรอ เอาไปทิ้งที่ไหนไม่ที่ทิ้งขยะ
มันเปียกด้วยเหรอนะ
ไม่เปียกหรอก
ก็เลยเอาออกมาที่เลย
จะได้ไม่ได้เอาไปทิ้งไว้คืนนี้กระโดดลงน้ำตุ่มตาย
มีอยู่
ทางนั้นทางแซ่ครับทางแดงทางน้ำแข็ง
ทางแดงไงก็มีทางแดงอ่ะ
อะไรไม่ถึง
รู้สิลุงไม่ได้ขอใช้ มีตาของ
เห็นบ่นี่พี่เฟื่องมันเป็นเชื้อหมดเลย
ล้างเลยล้างเอาให้หมดเลย
มันไม่เป็นนี่ ค่อยบอกแล้วว่าเห็ดมันตั้งแต่เมื่อวาน
เหรอเอาก็ทำไมไม่ถึงเอาล่ะ
เอ้าก็เขาบอกว่าเขาอยากได้แบบนี้ค่อยบอกอยู่แล้วว่าไม่ต้องซื้อกองนี้นะมันเห็ดตั้งแต่เมื่อวานแต่เขา ว่ามันเล็กอยากได้มันถูก พอเอามาก็ไม่เอาลงจากรถอีก ก็เลยสุก ว่ามันร้อนเนาะ
ไม่เก็บมาก็ไม่เก็บ เอาไปดูโดดน้ำมันต้มต้มสนุก
ไอ้ที่กระโดดเหมือนในคลิปใช่ป่ะ
เดี๋ยวมีประมาณ1 ชั่วโมงแล้วก็จะแห้ง
ล้างเห็ดอีกแล้วเด้อค่อยลง
ประมาณ1 ชั่วโมง
มาที่นี่ก็ล้างเห็ดนะคะ จากหน่อไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ล้างเห็ดนะคะตอนนี้ เดี๋ยวจะไปทำเชื้อ
ขนาดลงวันละ10 15 18คลิปเขายังว่าหนูไม่เด้ง
มันเป็นช่องเล็กบางทีมันไม่เกี่ยวกับคลิปหรอก ถ้าเราช่องเล็กมันก็ไม่ค่อยเด้งหรอก
มานอน แค่1 ชั่วโมง 4.9 พันครั้งป้า
ทำไปท่องมาบ้างนะ ทำไปท่องได้ย้อนหลัง
หยอกก็ไล่ออกไปเนาะมันก็บ่ได้เลย
จักทายเอาหยังจักได้หลายแท้ ทายหลุดบ่
หยอกหยอก
เขานั่นแหละ
ห้องแล้วก่อนยังเอา
ดูเขาพูดสิ
ไม่ลง
ถ้าถักหลักร้อยมันไม่ใช่ตังค์ต้องหลักพันขึ้นมาพันได้3 บาท กินก่อน
<laughs> กินแล้วนะเฮ้ย
หืม
มันชุกแล้ว
ชุกแล้ว
อะไร
นี่อันน้อยๆแห้งข่อยว่าอยู่อย่าเอาอย่าเอามันเห็ดแต่ว่านี่มันเอาหมดเลย
เฮ็ดน่ะ พ่อใหญ่เพิ่นเห็นมันนุ่ม
เออมันบ่เป็นตาเอามันอ่อนเบิดแล้วข่อยว่าอยู่ เฮ็ดหาเมื่อวานนี้
อืม สอนกันอีกแล้วโอ้ย
เดี๋ยวใครไป
ให้เขาฟื้น
รถใคร
ซื้อของ
จ้าแม่แอนบอก แม่แอน เอ๊ะเพอ อยากกินน้ำฮ้อนบอก ฮะ
พ่อบรรยายกับกล้องเลยพ่อพูดกับกล้อง
แม่ตอบนี่
เอ๊ะโอ้ครับผมก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะก็จะลำบาก
ล้างเห็ดอีกแล้วเด้ อ
นิดนึงนะฮะพี่น้องเนาะ เนื่องจาก
เห็ดไข่เห็ดไข่
มันไม่สามารถตัดกระเบื้องได้นะฮะเนาะ
ไอ้เจ้าไปไหน
เราก็จะปูช่วงที่มันเต็มแผ่นก่อนนะฮะช่วง ส่วนเศษมันเราก็
ต้องโกโกไลท์นะเป็นช่างพงก่อนพูดอะไรเอ่ย
นะ เดี๋ยวจะหาวิธีอีกครั้งนะฮะ
ไลฟ์สด FC ก็จะเข้ามานี่เราไม่ได้ไลฟ์สด
แนมเบิ้งเรื่องกระเบื้องน้ำหมดแล้วบ่
ฝากเป็นกำลังใจให้ พวกเราด้วยนะฮะทุกท่าน
เมื่อวานไม่ได้บอก FC ว่าเขาจะ
คุณที่ เข้ามา ดูโฆษณาให้ดูคลิปให้นะครับ ทำงานนะฮะทุกท่าน ไม่รู้จะพูดอะไรดีเนาะ
หนูว่า ซุ่มแต่ถ้าเขาไม่ส่งเงินมาให้หนูก็ต้อง ยื่นเวลาออกไปอีก ใคร หนู คุยกับเขาแล้วว่า
แกม
สิ้นเดือนนะ เดี๋ยวส่งเงินให้นะเราไม่ส่งแค่นี้นะ แต่ถ้าจะถ้าไม่ส่งก็
ตอนนี้พี่โจตักปูนนะครับเดี๋ยวผมจะยกไปให้
อยู่อีกเดือน
มีเพื่อนข้องแม่เด้อ
อยู่นี่แหละ
ครับเอาไปให้อันลุงพงแทน
แต่ที่นั่นเลย เขาบอกว่า
เอาตรวจเลย
ไหน
พอแล้วลูกมันจะ
พอแล้ว
ที่ไปอยู่ที่
มันจะหนัก อันนี้มันหนัก
เบิ้งให้ข่อยแน่
ว่าเขาว่า
7
หืม
7
ที่เรา
โอ้กับเรื่องโกงก็เป็นเนาะ
7 นาที
ไม่มี
นั่นละมันหอดแดดก็เอาโลด
บ้านป้าไหมป้ามี
โกงก็เป็น
ข้าวมาได้ยังข้าว
ฮะ
เขาบอกว่า
คุณข้าวคุณข้าว
เจ้าว่ะ
วงการเยอะ
โอ้ยังเดือดร้ายอยู่พี่โจ้
ไอ้ขึ้น
กระเบื้องนะเห็นเหลือสองแผ่นในตอนนั้น
ไปปลูกระบอล
เหลือแผ่นหนึ่งตัว
ถ้าเราไม่อยู่ไม่รู้พี่เราไปอยู่ได้หรือเปล่า
เอาเข้าไปที่ละนิดที่ละหน่อยก็ได้
มันก็หลังใหญ่ด้วย
นี่ครับ
ไม่รู้ไปไม่รู้
กระเบื้อง เฮ้ยกระเบื้อง
5 บาท
อืม
สีเดียวกันกับ
อยู่ไปบ้านเป็น
ฝาผนัง
ไม่อยากกลับบ้าน ถ้าเรากลับบ้านแม่จะถึงไม่ยังมีเวลามา
หัวมากครับ
ได้ยินพ่อมาต่อยบอกว่ากระเบื้องโก่งนะคะ
นี่มันโก่งตรงนี้นี่
มันเป็นอะไรถึงโก่ง
<laughs> นี่เออเปก
เอาออกได้ เอาออกได้ไหมเอาไปอยู่ที่ใหม่
ไม่ตรงนี้เนี่ย
เลยแหกลูกเลยแหก
มันไม่มีอันเหตุนี้
แต่มันลื่นแล้ว
กระเบื้องอะไรโก่งก็เป็น
ให้บ่อยๆนะ
อะไร มันอยากโกงมันโกง
ลงให้แน่มันลุกยากนี่ ลงให้โลดมันหอดแล้วก็ลง